ไมล์เพียง หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้น คันนี้เป็นรุ่นท็อปน็อตไม่มีขยับเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เราจำหน่ายอยู่เพียง สวัสดีครับผมอ้นและแซนดี้ค่ะ วันนี้เราจะพามาชม Benz E สองร้อย Coupe AMG รถสปอร์ตคูเป้สุดหรูจากเบนซ์ซึ่งคันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม ไมล์เพียง หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยมากๆ ซึ่งเรามีเอกสารการันตีมาจากโชว์รูมเบนซ์ว่าคันนี้ไมล์แท้ๆ แล้วทำไมเราถึงเลือกคันนี้มาจำหน่ายหนึ่งเลย รถคันนี้อายุผ่านมาแล้ว สิบเอ็ด ปี แต่เสียงรถยังเดิมๆโรงงาน แปลว่าอุบัติเหตุเบาๆก็ไม่มี สอง เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากๆ เพียง หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น และ สาม ตัวรถรอบคันที่สวยไม่มีตำหนิใดๆ เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำสภาพรถรอบคันว่าสภาพเป็นยังไง อย่างที่ผมแจ้งนะครับว่ารถคันนี้สีเดิมแท้ๆโรงงานทั้งคัน แสดงว่าโครงสร้างต่างๆเดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับเลยแม้แต่ชิ้นเดียว โดยเราได้ทำการตรวจสอบแล้วนะครับ โดยนี่เครื่องวัดค่าสี ถึงแม้รถคันนี้จะ สิบเอ็ด ปีมาแล้ว ก็ยังคงไว้สภาพแบบนี้ ถือว่าหาได้ยากมากๆ บริเวณแก้มหน้าขวาเราได้มีการเก็บงานมาแล้วนะครับ ให้ตัวรถดูเรียบร้อยและสวยงามมากขึ้น กระจังหน้านะครับ สภาพเดิมสวยไม่มีตำหนิและไม่มีรอยแตกหัก ที่ไฟหน้าเนี่ยสภาพยังคงใสไม่เหลืองแล้วก็ไม่กรอบไม่แตก โคมไฟหน้ารุ่นนี้นะครับมีความพิเศษมากๆ ตรงที่แยกออกมาเป็นสองส่วนทำให้มีความจุดเด่นมากๆ รุ่นนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Aero Part เอ เอ็ม จี นะครับตัวรถจึงดูดุดัน ด้วยการดีไซน์ด้านหน้าตัวรถเนี่ยมีความสมมาตรทั้งไฟกระจังด้านบนและด้านล่างเนี่ยดีไซน์ลักษณะนี้ทำให้ดู timeless ที่ด้านหน้านะครับมีรอยสะเก็ดหินตามการใช้งานเพียงจุดเดียวเล็กน้อยมากๆ ที่กระจกบังลมหน้านะครับไม่มีรอยหินกระเด็นใส่ ที่แก้มหน้าซ้ายนะครับไม่มีรอยบุบลักยิ้ม หรือรอยขูดเขียน กระจกมองข้างเนี่ยไม่มีรอยเบียด ส่วนที่ประตูเนี่ยไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้มมือเปิดยังคงสภาพที่สวยนะครับที่ล้อนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทสภาพสวย รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับจึงมาพร้อมกับล้อ เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วที่ได้หน้ายางกว้าง ช่วยเรื่องการขับขี่ขณะเข้าโค้งและได้ความสวยงามบริเวณสะโพกท้ายนะครับไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยบุบเนื่องจากรถรุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตหลังคาจึงลาด ซึ่งช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ และทำให้ดูสวยงาม ที่ไฟท้ายสวยทั้งสองดวงไม่มีรอยแตก ฝาท้ายไม่มีรอยบุบใดๆ ที่ท่อด้านล่างเนี่ยไม่มีรอยเบียดรอยขูดใดๆ ส่วนด้านฝั่งขวารถนะครับจะเหมือนฝั่งด้านซ้ายไม่มีริ้วรอยใดๆ สภาพสวย ส่วนที่หลังคาเนี่ยไม่มีของหล่นใส่นะครับสวย กระจกซันรูฟสภาพยังคงสมบูรณ์ส่วนซีลยางต่างๆยังมีความนิ่ม เพราะรถคันนี้ไม่เคยจอดตากแดด ภายนอกสภาพสวยนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆ ระบบไฟฟ้าใช้งานในทุกฟังก์ชัน รถคูเป้ที่มีดีไซน์ที่ลงตัวและมีความสมมาตรแบบนี้ หาได้ยากมากๆแล้วในแบรนด์อื่น สภาพภายนอกที่ว่าสวยมาดูภายในกับเซนดี้ดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหน ด้วยความที่รถคันนี้ใช้งานมาน้อย สภาพภายในดูเหมือนใหม่ตลอดเวลา เบาะคนขับไม่ยุ่ย ปีกเบาะไม่ล้ม สภาพยังสวย เบาะด้านข้างคนขับก็เช่นเดียวกันพวงมาลัยดูสิไม่มีรอยแหวนเบียดใดทั้งสิ้นเซนดี้อยากจะโม้ว่าเบาะแดงเนี่ยมีเฉพาะรุ่นท็อปโฉมนี้เท่านั้น เป็นเบาะทรงสปอร์ตทำให้รู้สึกกระชับผู้ขับขี่และพวงมาลัยแบบสามก้าน เอ เอ็ม จี Multi Function พร้อม Paddle Shift มาพร้อมกับระบบ Push Start โดยเลือกสีตกแต่งโครมตัดกับสีดำทำให้รู้สึกสวยงามดูสปอร์ตมากๆหน้าจอเรือนไมล์อนาล็อกผสมกับดิจิตอลแสดงผลปกติ คอนโซลหน้าไม่มีรอยติดกาวหรือเจาะยื่นนอกต่างๆและช่องแอร์ต่างๆเนี่ยใช้งานได้ปกติ ที่จอคอนโซลกลางใช้งานได้ ปุ่มทุกปุ่มไม่มีรอยถลอกหรือลอก ที่วางของยังดูสะอาดมากๆและที่หัวเกียร์ไม่มีรอยแหวนเบียด ที่เท้าแขนสภาพหนังยังดูสวยสมบูรณ์ เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ภายในก็ยังสะอาดมากๆ บริเวณแผงประตูไม่มีรอยถลอกใดๆ คันนี้เป็นรุ่นท็อปมาพร้อมกับลำโพง Harman Kardon เสียงดีมากๆ ม่านบังแดดใช้งานได้ปกติ และไฟเนี่ยใช้งานได้ ไฟสองห้องโดยสารใช้งานได้ปกตินะคะ E สองร้อย Coupe เป็นรถเพียงไม่กี่รุ่นในมุมมองของแซนดี้ที่นั่งด้านหลังแล้วไม่รู้สึกอึดอัด แซนดี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นั่งยังรู้สึกสบายเลย ที่เบาะด้านหลังในสภาพสมบูรณ์มากเหมือนไม่มีคนนั่งเลย ที่วางของก็สะอาดยังไม่มีริ้วรอยอะไรเลย ที่เก๊ไม่หักใช้งานได้ปกติ ด้านหลังก็มีแอร์มาด้วย ถึงจะเป็นคูเป้ด้านหลังก็มีลำโพงมาให้ด้วยนะ ด้านหลังที่แขวนเสื้อก็มีนะ กระจกเปิดยาวจนไปถึงตอนหลัง ไม่มีเสากั้นขึ้นลงสะดวก แถมเท่อีกด้วยแซนดี้ชอบ เบาะ memory seat ทั้งสองตำแหน่งคู่หน้า พร้อมกระจก frameless ที่มีเฉพาะรถสปอร์ตเท่านั้น ที่ฝาท้ายเนี่ยเปิดอัตโนมัติ เบาะท้ายหลังพับได้ตำแหน่งนี้ ถึงจะเป็นรถคูเป้ก็สามารถขนของได้เยอะ พร้อมกับระบบปฐมพยาบาลและยังมียางอะไหล่ระบบความปลอดภัยมาตรฐานเบนซ์สบายใจ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เทอร์โบ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร คันนี้มาพร้อมกับเกียร์รุ่นใหม่ เจ็ด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลัง อัตราเร่งสูง หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องยนต์แห้งสะอาดมากๆ ตัวเครื่องนะครับไม่มีของเหลวรั่วซึม สายไฟยังเดินอยู่ในความเป็นระเบียบเดิมจากโรงงาน พลาสติกต่างๆเนี่ยยังสีดำสนิทไม่แตกกรอบหรือชำรุด ตะเข็บแก้มด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยไม่มีรอยขันนะครับเดิม ส่วนแนวด้านหน้าเนี่ยเข้าเบาๆก็ไม่มีเพราะน็อตเนี่ยยังไม่มีการคลาย และคันนี้นะครับสภาพที่ผมชอบมากคือความสะอาดของห้องเครื่องยนต์แล้วเนี่ยก็จะมีพวกซีลต่างๆที่ตัวเป็นตัวดักอากาศ ยังไม่ฉีกขาดและเสื่อมสภาพแปลว่าการที่จอดในร่มตลอดเนี่ยได้ประโยชน์มากๆเลย รถที่สภาพเดิมและดูแลมาอย่างดีก็สวยแบบนี้แหละ รถสปอร์ตสองประตูราคาคุ้มค่าและดูแลรักษาง่าย กับสภาพตัวรถที่สวยขนาดนี้ เราจำหน่ายอยู่เพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หากสนใจติดต่อผมอ้นและแซนดี้ วู้ฮู้ Car Sure
Car Sure Sure